ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า
พดา พดา
ก่อนทำไมคุณทำแบบนี้กับพดาไหนคุณสัญญากับพดาแล้วว่าจะแต่งงานกันหลังจากที่บอกคุณสัญ
ไม่คุณ คุณก็ฟัง คุณก็ฟัง
กดนะกดทำไมทำกับพดาอย่างนี้ไม่รู้พดาไม่เข้าใจอะทำไมต้องเป็นกดอะ
พดา คุณก็ใจเย็นๆก่อนสิ นี่คุณก็ฟังผมก่อนสิ
ไม่
ผมก็โดนบังคับมาเหมือนกันน่ะ แต่เมื่อคืนนะผมโทรไปคุยกับแม่นั่นแล้วอ่ะ ผมก็บอกว่าผมจะให้มันยี่สิบล้านแล้วก็ไม่ต้องแต่งงานกับผม
ผู้หญิงที่ไหนอะจะเอามรดกพันล้านมาแลกกับเงินแค่เงินยี่สิบล้าน โง่เต็มทีแล้วล่ะค่ะ
ก็แต่เมื่อคืนเขาก็รับปากผมแล้วนี่
ผู้หญิงพันนั้นเอาไว้ใจไม่ได้หรอกนะคะกฎ ยิ่งถ้าหล่อนเห็นกฎหล่อขนาดเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้อะ ทำไมพดาต้องมีแฟนแบบคุณนะพดาไม่ยอมจริงๆด้วยไม่
นี่ใจเย็นๆสิคุณก็
คุณ
นี่คุณก็ค่อยๆคุยคิดกันก่อนสิคุณใจเย็นๆสิ
ไม่
นี่เอางี้เอางี้พดา จะให้ผมทำยังไงคุณถึงจะสบายใจอ่ะ
ไอ้กอด
ก็ให้นางนั่นอ่ะมันแต่งงานกับคนอื่นไปเลย จะได้ชัวร์ๆว่ามันจะไม่ยิ่งมายุ่งกับคุณอีกอ่ะ
ได้ทำไม
มันจะเป็นไปได้ยังไงจะเอาใครมาแต่งงานกับอย่างนั้นเรามันจะมันมันก็ไม่ใช่จะทำกันง่ายๆนะพดา
ไอ้กอด
อะไรก็ไม่อะไรก็ไม่นี่พดารอคุณตั้งปีแล้วยังไม่รู้อีกว่าพดาจะได้แต่งงานกับคุณหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอพดาไม่รอนะคะพดารอไม่ไหวด้วยอ่ะกดคุณใจร้ายมากๆทำไมคุณจะทำกับพดาแบบนี้อ่ะ
สิคุณก็ใจเย็นๆสิก็ค่อยๆคิดกันก่อน ก็ค่อยๆหาทางก่อนก็ได้คุณก็ใจเย็นๆก่อน
พดาไม่เข้าใจคุณเลย
ไอ้
อ่ะ
สิ
หยุด นี่ เลิกทะเลาะกันสักทีได้ไหมฮะ ก็ลงทุนจ้างใครสักคนมาแต่งงานกับแม่แตนนั่นสักก็สิ้นเรื่องไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอ่ะ
แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า หาผู้ชายหน้าโง่สักคนมาจีบแม่แตนนั่นให้หล่อนหลงรักแล้วก็แต่งงานกันไปซะก็แค่นี้
ขอบใจนะเว้ยที่ช่วยคิดหาทางออกให้
แหม ทัดชัยสักอย่างเว้ย
แล้วแกต้องการเท่าไหร่
<coughs> อะไรนะ ฉันบอกไม่ ไม่เอาไม่ทำไม่จีบเข้าใจป่ะ
โถ่เว้ยเพื่อนนี่แกก็ช่วยฉันหน่อยเด้ ฉันกับพดาก็มองไม่เห็นแล้วนะว่าใครจะเหมาะเท่าแก แกเนี่ยยังโสดอยู่ไม่มีผู้หญิงไหนมาผูกมัด และที่สำคัญเนี่ยนะแกเนี่ยเป็นเทพบุตรสำหรับผู้หญิงทุกคน ไอ้เรื่องแบบนี้มันง่ายนิดเดียวแกก็ช่วยฉันนิดนึงไม่ได้วะ
อยู่มันไรนะหากเรา ฉันไม่เอาเว้ย แกเป็นคนเล่าให้ฉันฟังเองนะเว้ยว่าเจ้าหล่อนน่ะหน้าตาเลวร้ายขนาดไหนอ่ะ ฉันเนี่ยที่ผู้หญิงมันก็ต้องมีสเปคไม่ใช่จีบดาหน้าตาต้องเข้าเขาต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไอ้ รูปร่างแบบไหกระเทียมต่อขาแล้วก็หน้าตาพิการอมโรคเนี่ย มันเหลือจะรับประทานเว้ย
<laughs>
นี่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  <laughs> คุณก็ไม่ต้องแต่งงานกับหล่อนจริงๆก็ได้ พอหล่อนหลงรักคุณแล้วอ่ะคุณก็ให้หล่อนเขียนหนังสือสัญญาว่าจะไม่แต่งงานกับกรกฎ หลังจากนั้นนะคุณก็หนีหายไปจากชีวิตหล่อนทันทีโดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น
ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยอ่ะมันผิดจรรยาของชายชาตรี แล้วก็ผิดมนุษยธรรมด้วยเว้ย
โหแกนี่เรื่องมากจริงเลยเนี่ยฮะนี่บีบคอก็เดือดแตกเลยนี่นี่ฉันไม่ได้ให้แกไปทำผิดกฎหมายคดีอาญาอะไรนะเว้ยฮะถ้าเกิดแกไม่ช่วยฉันเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะให้ใครช่วยฉันแล้วเข้าใจป่ะโอ้ยเอางี้ฉันจ้างแกล้านหนึ่ง แกจะร่วมมือกับฉันไหมฮะ
ปล่อยปล่อยก่อน
อย่าบ้าบอเลยวะ
ข้อเสนอก็น่าสนใจนะเว้ย งั้นฉันขอมาจำก่อนล่วงหน้าได้ปะ ตกลง
ฉันจะให้มาจำแกก่อนส่วน แกต้องการเท่าไหร่
หนึ่งแสนบาท โอ้ย ผมให้คุณเบิกล่วงหน้าไม่ได้หรอกครับ
ทำไมจะไม่ได้อะนี่ผมไม่มีสิทธิ์ใช้เงินตัวเองงั้นเหรอ
แหมคุณกรกฎ นี่คุณลืมไปแล้วหรือไง ว่าในพินัยกรรมนะระบุเอาไว้ว่าคุณจะได้เงินเดือนเดือนละห้าหมื่นบาททุกๆเดือน จนกว่าคุณจะแต่งงานกับคุณละอองดาวแล้วก็มีลูกด้วยกันถึงจะได้โอนเอามรดกมาเป็นของคุณทั้งหมดที่นี่จะใช้เงินยังไงก็ได้มันเป็นของคุณแล้วนี่ แต่ตอนนี้ จะมาขอเบิกเพิ่มเกินเงินเดือนนะไม่ได้เพราะว่าเงินทั้ง
เอาละเอาละท่านขุนไม่ต้องบรรยายอะไรทั้งนั้นผมเอื้อมผมพี่เกียรติฟังเอออะไรก็เอาเรื่องพินัยกรรมมาอ้าง งั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาทรัพย์สมบัติในบ้านเนี่ยไปขายเลี้ยงตัวผมเองก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกรกฎ คือ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะ มันยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งนะที่เป็นของคุณ <laughs> โดยที่คุณไม่ต้องเบิกจากผมหรือไม่ต้องไปเบิกจากธนาคารด้วย
นชวน นชวน นชวน
อะไรคะอุ้ยเรียกซะเสียงดังไปหมดแล้วตกตกใจกันไปหมดแล้วอะไรคะคุณกดมีอะไร
ผมจะกุญแจตู้เซฟของคุณพ่อ
กดจะไปเปิดทำไม
ก็ในนั้นมันยังมีเงินคุณพ่อค้างอยู่ห้าแสนไม่ใช่เหรอ
เงินห้าแสน อ๋อใช่ค่ะเพราะตั้งแต่คุณท่านเสียนะคะห้องนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนอกจากคุณดาวคนเดียวแล้วเธอก็บังเอิญไปเจอเงินในเซฟอย่างที่คุณพูดนั่นแหละแล้วก็เลยเรียกน้ากับท่านขุนนั่นนะคะมาเป็นพยานนับเงินทั้งหมดเลยแล้วก็เก็บเข้าไปไว้เหมือนเดิม
ไปแล้วชวนไปเปิดให้ผมเลยไป
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณกดต้องไปขอคุณดาวเองเพราะว่ากุญแจห้องทั้งหมดคุณดาวเป็นคนถือ
นี่แต่มันยายตายถึงแล้วเหรอ ยายแตน เปิดประตูให้ฉันหน่อยเร็ว ยายแตน มาเปิดประตูให้ฉันหน่อย
สวัสดีค่ะ <laughs> คุณกรดมาหาคุณดาวเหรอคะ
นี่ยายแตนเอ๊ะ ละอองดาวมาอยู่อีกแล้วดิ
เอออยู่ค่ะ วันนี้เธอไม่ได้ออกไปข้างนอก เธออยู่ที่เรือนกล้วยไม้นะคะ
แล้วเหลืองกล้วยไม้อยู่ไหนอะ
ทางด้านนู้นค่ะ
โถ่เอ้ย อยู่กับดอกไม้เยอะแยะ นึกว่าจะทำให้ตัวเองสวยขึ้นกันนะยายแตน นี่ยายแตน อยู่นี่เองอะยายแตน
มาหาใครเหรอคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
โอ้ย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
มาดูกล้วยไม้เหรอคะ
อ๋อเปล่าครับผมมาตามหาคนนะฮะ
มาตามหาคน มาตามหาใครคะ
คือผมมาตามหายายแตนนะครับเห็นเด็กรับใช้บอกว่าเขาอยู่แถวนี้
อืมแล้ว หน้าตาเขาเป็นยังไงเหรอคะ
เอ่อ หน้าตาเหรอครับก็ผมก็ไม่ได้เจอมานานแล้วนะครับแต่เท่าที่จำได้เนี่ยก็ ค่อนข้างจะขี้ริ้วขี้เหร่ครับขี้มงขี้มูกเกอะกลังน่าเกลียดสุดจะบรรยายเลยนะครับ
เหมือนเป็นเด็กอมโลก
อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ตามตัวนี่ก็จะดูสกปรกสกปรกขี้มงขี้มูกตาเตอแฉะ
ขี้มูกเกรอะขี้ตาแฉะ
ใช่ครับแล้วก็รูปร่างนี่ก็จะทุ้มๆคำๆดำๆดูแบบว่า
เหมือนไหกระเทียมต่อขา
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างนี้นะครับคุณนิสัยไม่ดีครับเป็นเป็นพวกแบบชอบประจบสอพลอฮะนี่ไม่ได้มาหลอกพ่อผมด้วยนะครับมาหลอกพ่อผมให้พ่อผมเนี่ยทำพิธี
อ๋อทำพินัยกรรมที่มันพิสดารพิสดารใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ๋อนี่นี่คุณรู้จักยายแตนด้วยนะเนี่ย
อ๋อค่ะ คุณกรกฎ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ละอองดาวเบญจรงค์ค่ะ
ชื่อแตนเหรอ
ค่ะ เด็กอมโรค ขี้มูกเกรอะขี้ตาแฉะ รูปร่างอ้วนดำเหมือนไหกระเทียมตอกขาค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ คุณกรกฎมีธุระอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ
ก็ ก็ คือคือ จะ
คือ
จะ คือฉันมาเอา
คะ
มาเอากุญแจไปไขตู้เซฟอะ